จารย์วีคะ Limited Edition ช่วยแบรนด์ได้อย่างไรบ้างคะ
Ask V.
ผมว่าช่วยอันที่หนึ่งเลยเป็นเหมือนกับเป็นการทดลองในการทำสิ่งที่แบรนด์นั้น หรือคอลเลกชันนั้นเคยทำมาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการทดลองว่าจะบวกสิ่งใหม่ๆมา คนจะสนใจหรือไม่ แบบที่ สอง เป็นการเพิ่มฐานลูกค้าที่ไป collab ด้วย เช่นของเดิมเป็นกลุ่ม luxury แต่ว่าไปทำ Limited Edition ร่วมกับบางแบรนด์ที่เป็น streetwear มันก็ extend ขึ้น หรือแบบที่ สาม คือลดความจำเจจากคอลเลกชันแบบเดิม สมมติคอลเลกชันแบบเดิมมีแต่สีดำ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 ขอแค่บางช่วงทำเป็นสีอื่นแต่ product เหมือนเดิมหมดนะแค่เปลี่ยนสีก็ได้ หรือแบบต่อมาแบบที่ สี่ คือ for collector โดยเฉพาะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ value เพิ่มเติมละ ให้คนสะสมเพื่อผลลัพธ์ไปกระจายต่อให้กับแบรนด์ทั้งองค์รวมอะไรแบบนี้ มันก็จะสามารถตอบแบบนั้นก็ได้ หรือแบบต่อมาก็คือทำเพื่อจำกัดความเสี่ยงของแต่ละคอลเลกชันที่จะออกไปว่าพอออกมาปุ๊บถ้าผลิตเยอะเกินไปมันจะเฟ้อหรือเปล่า เหมาะกับสินค้าบางประเภทที่ไม่ได้แบบมีdemand กว้างขนาดนั้นอะไรแบบนี้ก็สามารถเป็นได้ หรือบางคนคือทำเพื่อเป็นกิมมิคเฉยๆ ทางการตลาดก็มีใช่ไหมฮะเช่น limited บางอย่างคือ limited โดยที่ value ที่ limited มาไม่ได้ส่งผลกับของเลย เปลี่ยนแค่สี เปลี่ยนแค่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นกิมมิคก็ได้ ผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วสำคัญคือยอดเพิ่มไหม คนซื้อชิ้นนั้นซ้ำอีกชิ้นหนึ่งไหม แปลว่าคนนั้นต้องมีของที่เป็นแบบธรรมดา แล้วก็แบบ limited ด้วย แปลว่า basket size ต่อ หนึ่ง คนกับต่อหนึ่ง Product อ่ะมันกลายเป็น สอง เอส เค ยู ได้ ถูกไหมกับแบบที่ สาม เลยก็คือว่าคุณขยายฐานให้กับแบรนด์คุณได้กว้างไหม คือแทนที่คุณจะออก Product line เพิ่มมาในหมวดเดิมเนี่ยมันก็ฐานเดิมไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดคุณไป limited ทำบางอย่างเพิ่มอาจจะขยายไปเลย เปรียบเทียบเหมือนสมมติคุณทำสกินแคร์อยู่ดีมี limited บางอย่างทำเป็น hair care อาจจะฟังดูไม่ make sense แต่ถ้าขยายฐานได้คุณจะเริ่มเห็นทิศทางแบบนั้น หรือคุณทำแฟชั่นมา คุณบอกคุณเป็นแฟชั่นแฟชั่นเลย fast fashion เลย แต่อยู่ดีๆคุณทำ limited edition ที่เป็น camping มันก็อาจจะทำให้ดูแบบเฮ้ยเออว่ะตลาด camping แม่งก็ยอมรับฉันนะอะไรแบบเนี้ยมันก็ขยายฐานได้ ผมคิดว่าประโยชน์ก็ประมาณนี้